สวัสดีครับพี่น้องทุกคนครับ ต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่อง ไอ้ไหมสายปลาพาเที่ยวนะครับ ต่อเนื่องจาก อี พี ที่แล้วครับพี่น้องครับคลิปนี้นะครับหลังจากประกอบเกียร์เสร็จแล้วนะครับนี่ข้างหลังครับ ประกอบเกียร์เสร็จแล้วเขาสิบ่ทันได้ยกใส่กับตัวรถนะครับเขาต้องเช็คเบื้องสก่อนนะครับว่าเกียร์มันทำงานปกติบ่นะครับ นี่ครับ ที่พี่น้องเห็นกองอยู่คลิปที่แล้วแล้วครับ ตอนนี้ประกอบใส่กันเรียบร้อยแล้วครับ นี่ครับชุดที่มีปัญหาคือชุดนี้ครับ ชุดเกียร์ shuttle นะครับ ลูกปืนแตกนะครับ ตอนนี้คือเปลี่ยนเรียบร้อยแล้วครับประกอบเรียบร้อยแล้วครับ ก่อนที่เขาสี ยกใส่ตัวรถนะครับเราต้องทำการทดสอบซะก่อนนะครับว่าเกียร์ ใช้งานได้ปกติบ่นะครับ โดยหาแนวเคลียร์ครับ ตัวนี้เป็นเกียร์หนึ่งนะครับ อ่า เกียร์ขึ้นครับ อ่าอันนี้เกียร์ว่างนะครับ อ่าอันนี้เกียร์ว่างครับ อันนี้เกียร์สองครับ ปกติ อ่าอันนี้เกียร์ว่างนะครับ เกียร์สามครับ นี่ครับคร่าวๆประมาณนี้ครับ ถือว่าทำงานได้ทุกเกียร์นะครับ ส่วนเดินหน้าถอยหลังที่เป็นตัวนี้นะครับ ควบคุมเดินหน้าถอยหลังครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับประกอบคำกับหมองเลยครับพี่น้องครับ ประกอบเสร็จแล้วก็ จับโทรศัพท์มาถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ้งเลยครับ โอเคครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมในคลิปนี้ครับ ฝากพี่น้องกดแชร์กด ไลค์กด subscribe กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับเด้อนะครับคลิปนี้ช่างไหมชัยภูมินะครับ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับเดี๋ยวพบกันคลิปต่อไปครับ